สวัสดีครับวันนี้ผมมาส่งงานติดตั้งไฟ Ambient Light ในรถ W205 นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานติดตั้งตัวธรรมดานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอะคริลิก เป็นไฟอะคริลิกทั้งเส้นนะครับ ไม่ใช่ตัวตรงรุ่นนะครับ นี้ลูกค้าไม่ได้เอาช่องแอร์นะครับ ใน BENZ เราก็สามารถติดตั้งเป็นตัว Universal ได้นะครับ ตำแหน่งในการติดตั้งนะครับ ก็จะประมาณนี้เส้นยาวนะครับ นะครับ ที่เด็ดคือนะครับ ตรงมือเปิดประตูนะครับ มือเปิดประตูเราจะใช้ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ไฟมันก็จะไม่แยงตา นะครับ สังเกตตรงที่มือเปิดประตูนะครับ จะเป็นที่เดิมของ BENZ เลยครับ แล้วก็มีส่องเท้านะครับ ส่องเท้าก็จะมี4ตำแหน่งหน้าหลังเลย นะครับ ส่วนประตูหลังก็จะประมาณนี้ มีไฟส่องเปิดประตูเหมือนกัน โอเค อันนี้ลูกค้าอยากได้ไฟข้างๆของ คอนโซลด้วยนี่เราก็ทำให้ได้ นะครับ อันนี้จะเป็นไฟ ลักษณะไฟจะเป็นการส่องลงพื้นนะครับ ตัวนี้แสงจะไม่แยงตา โอเค ยังไงฝากผลงานการติดตั้งไฟ Ambient Light ด้วยนะครับ สวัสดีครับ